ต้องบอกว่าหลังจากที่ออกมาไลฟ์เคลียร์ประเด็นดราม่าใหญ่โตกันไปแล้วนะครับเธอคนนี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่พร้อมยืนยันว่าไม่ได้โกงค่าตัวนักร้องหนุ่มเก้า เกริกพลแต่พอจบไลฟ์เนี่ยกลับโดนดราม่าซ้ำอีกครั้งครับจากที่เจ้าตัวลบคลิปไลฟ์ดังกล่าวทิ้งไปรวมถึงที่ชาวเน็ตบางคนก็บอกว่าถูกบล็อกเรื่องของการเข้าไปแสดงความคิดเห็นด้วยจนพากันมาคอมเมนต์วิจารณ์กันยกใหญ่ครับ
ล่าสุดนะครับเจนนี่ก็ออกมาแชร์คลิปไลฟ์ใหม่พร้อมกับบอกว่าตนเองเนี่ยมือลั่นกดไปโดนปุ่มลบก็เลยขออนุญาตแชร์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยังได้บอกอีกว่าตนเองไม่ได้บล็อกใครเพราะก็มีบางคนเข้ามาที่ให้กำลังใจนะครับก็โดนบล็อกเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าทำไมนะครับล่าสุดวันนี้เจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความประมาณว่าคืนนี้มีเล่นคอนเสิร์ตเจนนี่ลิลลี่งานชาวสวนอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็บอกให้แฟนๆเนี่ยช่วยใส่แมสมาด้วยงานนี้บางคนก็ไม่พอใจนะครับเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าเจนนี่อีกว่าถึงแม้ตอนนี้จะเจอดราม่าเรื่องแสดงคอนเสิร์ตมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเจนนี่ก็ยังเดินหน้าไปเล่นคอนเสิร์ตต่ออีกหรอและในงานเนี่ยนะครับจะมีมาตรการป้องกันโควิด
อืม
สิบเก้า หรือเปล่า
โดยนอกจากนี้ครับชาวเน็ตก็ยังมีการนำแชทติดต่องานกับเจนนี่มาเปิดเผยถึงเรทค่าตัวการรีวิวสินค้าเนี่ยห้านาทีถึงสิบนาทีเธอคิดราคา สองแสน บาท
อืม
โอ้โหต้องบอกว่าสูงมากนะจนหลายคนเนี่ยก็ตกใจเลยทีเดียวครับบางคนก็บอกว่าราคาแบบนี้เป็นดาราเบอร์ใหญ่เบอร์ต้นๆของเมืองไทยได้เลยนะส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดของนักร้องหนุ่มเก้า เกริกพลซึ่งหลังจากที่เจนนี่แถลงจบไปนะครับเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ขอบคุณพี่ๆที่ยื่นมือเข้ามาช่วยขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและขอบคุณที่คอย support กันบอกว่าผมจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดจนกว่าสำเร็จฝันของเด็กคนหนึ่งส่วนนักร้องสาวเปากิ่งกาญจน์นะครับที่ออกมาประกาศลาออกจากค่ายได้หมดถ้าสดชื่นไปแล้วเนี่ยเพราะว่าไม่ได้มีการเซ็นสัญญากันซึ่งก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องดราม่าอะไรเพราะบอกว่าตนเนี่ยไม่ได้คิด นะฮะทบทวนดีแล้วโดยทีมข่าวก็ติดต่อไปแต่ว่าทางเจ้าตัวบอกว่ายังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ